สวัสดีค่ะ วันนี้หมิวจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแบ่งขายในสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิแอนด์คันทรีคลับนะคะ ขนาดพื้นที่ของเราอยู่ที่ 165 ตารางวานะคะ หลังแปลงติดเลคสวยงามมากเลยค่ะ และนี่คือหน้าแปลงของเราก็ยังติดถนนคอนกรีตด้วยนะคะ พื้นที่ตรงนี้เหมาะแก่การทำบ้านพักอาศัยหรือจะเป็นบ้านตากอากาศก็ยิ่งดีเลยค่ะ ราคาขายเพียงตารางวาละ 15,000 บาทเท่านั้น บรรยากาศโดยรอบสวยงามมากเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามหมิวได้เลยที่ 0619419824 นะคะ